เมื่อวันก่อนนะวันเข้าพรรษานะมีข่าวพระราชสุนัขมหิดลกรีวัง number one ค่ะอีผสมเสร็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า 5,000 กิติยาภาพิเรนราคาเย็ดได้เย็ดดีกรมหลวงราชกันกีสีสีฟัดฟัดมหาราชธิดา 5,000 สามีนะคะเสด็จสายญาติขึ้นมาจุดเทียนเจิมเทียนเวียนวนอมอ่านเวทมนต์ที่วังอัมพรค่ะแล้วมึงมาได้ยังไงคะเนี่ยฮะอีพา 5,000 กูจำได้ว่าไอ้หอยมันเอาวังนี้ให้อีนุ้ยแล้วไปไปมามามันก็เฉดหัวอีนุ้ยไปอยู่วังสุโขทัยวังเก่านางสีแล้วไอ้หอยพ่อมึงก็พาอีก้อยมาอยู่ที่นี่ได้สักระยะสั้นๆแล้วมันก็ไปง้ออีนุ้ยกลับมาอยู่3คนผัวเมียแล้วมาวันนี้มึงฮุบได้สำเร็จหรือว่ายังไงหรือพ่อมึงตายหรือว่ายังไงฮะวันเข้าพรรษาไม่ออกมามันทำอะไรอยู่มันบวชไม่ศึกสละทางโลกแล้วหรือพ่อมึงนะฮะแล้วไฮไลท์ของข่าวนะคะหม่อมหลวงอภิชัยชยางกูลไอ้นาคอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นนาคมันจะลาไปอุปสมบทมันเป็นนาคส่วนตัวพิเศษของไอ้ซางหอยค่ะมากราบแทบเท้าอีพา 5,000 นะหม่อมหลวงอภิชัยชยางกูลนี่นะเป็นสายของรัชกาลที่
โอ้
4 ศาสดาธรรมยุทธ์บ้าหีเนี่ยผลิตปรสิตได้มากมายมหาศาลถึง 27 สายสกุลสายพันธุ์นะคะกูเรียกมึงสายพันธุ์นะที่
สายพันธุ์ปรสิต
ไอสายสกุลที่ประทับยืนยัน DNA น่ะขัตติยะสายเลือดเนี่ยนะความจริงมีเป็นร้อยๆนะที่ไปไข่ทิ้งคืนเดียวอ่ะหรือว่าได้รับการถวายตัวและถ้ามีลูกอันนั้นราชวงศ์ไม่รับย้ำนะคะเขาไม่รับเข้าเป็นสายพันธุ์สายราชสกุลนะจะเป็นณนั่นหรือณนี่อะไรก็ไม่ใช่นะคะไอ้หม่อมหลวงอภิชัยชยางกูลต้นตระกูลมึงนี่ยิ่งใหญ่มึงต้องมากราบตีนลูกไอ้วชิราลงกรณ์นะไอ้กษัตริย์ซางหีเนี่ยลูกอัปรีไอ้บอดเนี่ยถูกลอตเตอรี่ค่ะยิงกระบาลพี่ชายไอ้ฆาตกรตาเดียวได้รับโอกาสจากปรีดีขึ้นเป็นรัชกาลที่ 9 ใส่ชฎาแปลงร่างเป็นพ่อของแผ่นดินมาแดกมาโกยกินส้มหล่นใส่กระบาลไอ้จันทานนะถ้าไม่มีปรีดีก็ไม่มีไอ้บอดต้นตระกูลรัชกาลที่ 4 ทั้งหลายพวกมึงน่าอับอายสิ้นดีต้องมากราบลูกสาวไอ้ซางหีอีพา 5,000 คันกีหลายเนี่ยอีพานี่นะถึงแม้มึงจะเป็นสายยุคคนกับกิติยกรผสมพันธุ์ยายมึงกับปู่มึงคือสายรัชกาลที่ 5 นะเป็นสายรัชกาลที่ 4 เนี่ยต้องมากราบเท้ามึงเนี่ยนะตระกูลมหิดลนี่แม่งมันอุบาทแสบสันจริงๆเอาสายอีหว่างเมียรองมากราบสายเท้าอีเสาสายรัชกาลที่ 5 ราชินีนาถพันปีสาแก่ใจบรรดาตระกูลขี้เปียกจริงๆนะภาพเก่าโบราณในวังสวนอัมพรหรือวังทุกวังนะจะมีแต่รูปร5บ้าหีขี้เย็ดเนี่ยกับเมียมันอีสาวภาผ่องศรีหรืออีศรีพัชรินน่ะพระพันปีหลวงน่ะราชินีนาถในร5นะแม่งมีหลายชื่ออีสัตว์นรกพวกนี้นะภายหลังมาก็ท้ายยุคไอ้บอดนะมีการเอาเรื่องราวของอีสว่างวัฒนามาสู่สาธารณชนประปรายแต่มาตอนไอสัตว์สร้างหีวชิราลงกรณ์นี่ยิ่งหนักค่ะปลดรูปอีสาวภาทิ้งตั้งเยอะนะแก้แค้นอีย่าสว่างวัฒนาตอนที่มันเป็นคนนะมันต้องถอนสายบัวคำนับอีเสา กับร5นะไอ้อ้วนจุฬาลงกรณ์ที่มันทอดปลาทูโชว์ไอ้สัตว์นรกนี่มันชอบกินน้ำพริกปลาทูน้ำพริกลงเรือเพราะชู้รักของมันชอบทำให้กินก็เลยทำตัวติดดินนุ่งสรงทอดปลาทูให้กิ๊กดูนะไอ้หน้าหีนะ
เมียก็เลยตายเรือล่มตาย
มึงซื้อ ใช่เรือล่มตายกิ๊กเยอะแยะค่ะหลังจากนั้นก็ผลิตกิ๊กเป็นพันนะคะซื้อเพชรเป็นเข่งแจกบรรดาเมียและกิ๊กเมียมานั่งทอดปลาทูยิกยิกโชว์ทาสไพร่ในกลาแลนแดนสนธยานะอีทาสีทาสานะอดีตถึงปัจจุบันนี่นะขุนพวกมึงทั้งตระกูลแต่ละคนออกมามีลูกเป็นคลอกนะมีลูกเป็นร้อยมีหลานเป็นพันแล้ว10ราชการ10ตัวเนี่ยก็มีเป็นหมื่นหมื่นคนแล้วนะไม่ใช่แค่กระจุกเดียวนะแล้วพูดความจริงไม่ได้ถามไม่ได้ก็เพราะพวกมึงมันชั่วช้าสารเลวทั้งโคตรจะเสือกดีกว่าองค์พระปฏิมาอีกนะไอ้พวกเย็ดแม่ไอ้จักรีทองด้วงนะตัวที่1ตัวที่10ชิบหายกันหมดแล้วนะ วันนี้อีพานมโตเสด็จแทนพ่อมันอีกแล้วไปอุปสมบทนาคที่ไอสัตว์หอยมันรับบวช7รูปเนี่ยไอซังหีไม่ว่างว่ะ
เขารับบทนาคได้เลยครับเขาเป็นพระพี่เลี้ยงเหรอ
ตอนแรกไอ้หอยมันรับค่ะแต่ว่าเนี่ยมันเหตุการณ์อะไรไม่รู้แล้วอีพาต้องออกมารับแทนบวชช่างหัวหีแม่เลยไอสัตว์พวกนี้บวชไปก็ตกนรกอยู่ดีแหละบวช
เออ
ครับ
เออ
ให้เปื้อนผ้าเหลืองไอ้เหี้ยพวกเนี้ย